สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าพิมพ์จากเพจสวยสู้มะเร็งนะคะ วันนี้ป้าพิมพ์ฟินไปทั่วที่ไหนมาดูเลย วันนี้มีนัดกับน้องๆทีมงานไว้นะคะ ว่าเราอ่ะจะพาน้องๆเนี่ยมาเลี้ยง เลี้ยงฉลองปิดโปรเจกต์จ้าที่ คอปเปอร์บุฟเฟ่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนะเขาได้รับโหวตอย่างนั้น เออ น้องๆคงก็อยากมากินกันป้าพิมก็เลยพาทีมงานมาเลี้ยงฉลองนะคะ ทีเนี้ยร้านเนี้ยเด็ดมาก คือเด็ดเรื่องคุณภาพอาหารแล้วก็เรื่อง รสชาติด้วยอร่อยมากป้าพิมก็เคยมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าข้างในอ่ะจะเด็ดจริงอย่างที่เขาล่ำลือแล้วได้รับโหวตเป็นอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่าไปเลยค่ะตามกันมาเลยค่ะ
ลูกค้าจะต้องแจ้งแจ้งจองประมาณกี่ชั่วโมงครับ ใช่ครับ ถ้าเราลูกค้าจองไปแล้วก็คือโต๊ะนั้นเราจะไม่ขายคนอื่นแล้ว
ป้าพิมก็เดินเข้ามาในร้านคอปเปอร์แล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะกินมากๆเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เตรียมต้อนรับนะคะ อันนี้เขามีเป็นรอบๆนะ เพราะฉะนั้นแนะนำอย่างยิ่งเลยคุณจะต้องจองมาล่วงหน้านะจ๊ะ ร้านนี้คิวแน่นมาก ใครที่คิดจะ walk in แล้วจะได้รอบกินทันทีน่าจะเป็นไปได้ยากนะคะ แนะนำให้สำรองที่นั่งล่วงหน้า เขามีเป็นรอบๆนะคะ แล้วก็วันนี้ป้าพิมพ์ถือไว้นี่คืออะไรกำลังจะสมัครสมาชิกจากเพื่อความคุ้มค่าได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
เราก็ต้องนั่งรอนะคะ เห็นไหมป้าพิมบอกแล้ว จะทะเลอะทะล่าเดิน walk in เข้ามาแล้วได้กินนะไม่มีนะจ๊ะ จองล่วงหน้าเท่านั้นนะจ๊ะ ที่สำคัญของป้าพิมมาจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์แทบหยิบจะไม่ได้ด้วยซ้ำ นะจ๊ะก็คอยไปจ้ะดูคิวจ้ะยาวเบาๆจ้ะ สมกับเป็นร้านอันดับหนึ่งของประเทศไทยอะเนาะ
โดยส่วนใหญ่นะครับ
ที่มาที่มือ
ที่ของเรานะคะไม่มี เป็นไงคะบรรยากาศหรูหราสมกับ ที่เราจะต้องนั่งรอและจองล่วงหน้าไปอาทิตย์อาทิตย์ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารเขาจะเด็ดแค่ไหนนะคะ นี่นะคะเป็นบรรดาอาหารของคอปเปอร์นะคะเราก็จะได้เห็นจากรูปแล้วเนาะว่าอาหารหรูหราหมาเห่าแค่ไหนอร่อยเลิศเวอร์ดูกุ้งดูกุ้งดูกุ้งจานนี้ฟาดไปแล้วสามตัวนะจ๊ะอ๋อ โอ้ยนั่นถือว่านี่ ต้องยับยั้งชั่งใจนะจ๊ะ นี่จ้ะกินได้แต่ผักนะจ๊ะกับ ขนมจีนน้ำยาปูนะจ๊ะแต่ขนมจีนเนี่ยเอาเส้นน้อยมากแล้วจะไม่กินเส้นจ้ะจะกินแต่ น้ำยาปู จ้ะ กินแล้วนะ อืม ค่ะกินได้แต่ของพวกเนี้ย ซีซ่าสลัดนะคะจานก็เล็กๆเหมาะสมกับกระเพาะป้าพิมพ์มากนะคะก็ต้องฟาดกันประมาณห้าจานจ้ะนะคะถึงจะได้เอนไซม์และวิตามินแร่ธาตุตามที่ต้องการพูดเล่นเราก็กินนิดหน่อยพอเป็นพิธีนะจ๊ะ อร่อยมากขอบอก ค่ะไม่เอานะคะอันนี้บวยออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะเสียภาพลักษณ์ก็เอาไปวาง